เมื่อกี้มันแน่นเลยมันมุดลึกนะฮะมุดลึกเลยไม่แน่นสนิทเลยนะครับ วิ่งนะปึ๊ดเลยนะครับ ออกไปแล้วท่านผู้ชมออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วครับท่านผู้ชมกัดแรงมากเลยนะครับ นี่เลยนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วขึ้นยังไงเนี่ย ยกเลยโอ้โหมาแล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ผมว่ามีโล2แน่ๆครับตัวนี้นะครับ เนี่ยท่านผู้ชม ท่านผู้ชม นี่เลยดูกระเด็ดตัวเล็กมากนะครับ สวัสดีครับนะครับพบกับ Peeoud channel นะครับ วันนี้ Peeoud ก็อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมีตัวขึ้นนะครับ ทุกตอนเนี้ยนะครับ วันเนี้ย Peeoud จะตะเวนนะครับ ตกตามคลองพวกนี้ตรงไหนที่มีช่องลงนะครับ Peeoud จะตะเวนตกนะครับผมแล้วก็ ตรงเนี้ยนะครับ ตอนนี้น้ำมันแห้งนะน้ำมันแห้งแล้วปลา ก็มีขึ้นนะครับ มีขึ้นนะเดี๋ยวพี่จะลองไล่ดูนะตามคลองละแวกนี้นะคลองมันยาวมากนะมันบางช่วงก็ลงได้ บางช่วงก็ลงไม่ได้นะครับ ตอนนี้ลงได้นะพี่จอดรถตรงนี้ นะครับ ก็จะมีตรงป่องตรงนั้นนะครับ แล้วก็เวิ้งตรงนี้นะครับ ที่มันสามารถลงได้ อ่ะเดี๋ยวไปนะครับ ใช้เป็นโจ๊กเกอร์เนี่ยแหละนะครับ ลองตีดูใต้น้ำนะเผื่อมันจะมีปลาช่อนมากัดบ้างนะครับ เดี๋ยวลองดูนะลองไล่กันดู ที่เห็นปลามันขึ้นใกล้นะก็เลยยังไม่อยากลงไปด้านล่างนะครับ ก็จะตีอยู่บนนี่แหละแอบมันหน่อยนะครับ เราต้องใช้คันยาว อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วครับผู้ชมมาแล้วครับมาอะไรเนี่ย ช่อนนะครับ มาแล้วผู้ชมตัว มาแล้วตัวแรกตัวแรก ไม่เป็นในช่อนนะครับเนี่ยกระโดดมาเลย โอ้เอาเรื่องอยู่นะใช้ได้อยู่นะตัวนี้ โอ้ท่านผู้ชมมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วขึ้นยังไงเนี่ย ยกเลยโอ้โหมาแล้วท่านผู้ชม นี่ไซส์สวยเลยนะ โอ้โหกัดไกลมากนะผู้ชมนะ เลยครับผม ครับ กัดเบ็ด2ตัวเลยงี้ไม่มีหลุดแน่นะครับหนูเข้านี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับผมตัวนี้ก็ น่าจะไซส์โลนะครับผมกัดนู่นเลยนะไกลมากนะครับกัดนู่นแล้วฝั่งนู้นเลยนะ เนี่ยนะครับผมท่านผู้ชม นี่เลยนะครับ โอ้เอาเรื่องนะตัวนี้ใหญ่นะ ครับมา ตัวสวยเลยนะครับนี่นะครับกลายจะเป็นปลาช่อนถ่านมานะเพราะคุกถ่าน กำลังสวยนะไซส์นี้นะครับนะ โอ้โหกัดแน่นๆนะครับกัดแน่นๆวัดแน่นๆนะครับกระโดดตู้มนะครับผม ไปโอเคครับเดี๋ยวไล่กันต่อนะ กัดหรือเปล่านะฮะท่านผู้ชม เฮ้ยกัดนะฮะท่านผู้ชมนี่กัดตรงนี้เลย มีตัวไล่มานะครับ กัดตรงนี้เลยใกล้ๆเลยนะครับ เอาโอ้โหท่านผู้ชมคุดนะครับ โอ้โหปลาคุด ใหญ่มากเลยนะครับ นู่นเลยไม่รู้ โอ้โห งับปั๊บ คุดลงดินแล้วเม็ดเบอเริ่มเลยนะฮะเดี๋ยวต้องรอแล้วนะ ดึงมันน่าจะออกนะ เหมือนจะออกนะ โหแน่นมากนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห กัดแรงมากคุดนะครับ นี่ผมต้องรอแล้วผม เอาชัวร์ตัวนี้เดี๋ยวรอนะครับให้มันออกมา โอ้โหไม่ออกเลยนะครับ โหกัดแรงมาก โอ้โห ต้องรออีกนานแค่ไหนนะเพราะมัน งับปุ๊บนะครับ กดป๊อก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 แล้วก็ คุดเลย ผมมีเกินโลแน่ๆตัวนี้นะครับน่าจะใหญ่กว่าตัวที่ได้มาด้วยนะครับเดี๋ยวลองนะผมจะไม่รีบเลยนะผมจะ รอจนกว่ามันจะออกแล้วกันนะครับผมจะเปิดเบรกไว้นะครับ เดี๋ยวมันต้องออกแน่ๆนะฮะมันออกแน่ๆแหละครับ ไอ้ติดแต่ติดแน่นอนนะฮะตัวนี้นะครับ เพราะคุดโอ้โหคุดอย่างกับ เราเอามือไปปัดขี้โคลนแล้วก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวนะผมจะจับเวลามันจะ ออกกี่โมงนะครับตอนนี้ผมไปดูเวลาก่อน นะท่านผู้ชมนะ 4:56 นะครับ 4:56 เดี๋ยวผมจะรอดูว่ามันออกกี่โมงนะครับ โอ้โห ตัวนี้ ถ้าได้ตัวนะ ถ้าได้ตัวเนี่ยผมบอกเลยว่า โอ้โห size big boss เลยนะครับ ช่อนแน่นอนนะว่าชะโดนี่ผม ไม่รู้ชะโดมันคุดหรือเปล่านะแต่ว่า ถ้าปลาชะโดผมไม่เคยเจอนะหรือเพื่อนๆอาจจะมีคนเคยเจอบ้างนะแต่ว่า ช่อนเนี่ยผมเจอบ่อยมากนะมันคุดนะครับ ผมเปิดเบรกนะ เปิดเบรกแล้วก็แต่ว่าทำสายตึงหน่อยนึง อย่างไรเดี๋ยวเขาต้องออกแน่ๆละนะครับ โอ้โหเจ้าตัวนี้นะผมบอกเลย big boss แน่นะครับเพราะงับแรงมาก นะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลารอนะตัวนี้ผมยังไม่แน่ใจผมจะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวนะแต่ว่าโอ้โหมันคุด มันกัดแรงแล้วมันคุดในน้ำเดี๋ยวท่านผู้ชมนะเดี๋ยวรอดูกัน โอ้โหคุดแบบกัดแรงแล้วก็คุด แน่นมากนะครับแล้วน้ำ คือ วงน้ำที่เขาคุดเนี่ยวงน้ำที่เป็นฟองน้ำขึ้นมาจากใต้ดินเนี่ยนะโอ้โหวงใหญ่มากเลยนะครับ แล้วคุดแน่นตึ๊บเลยไม่ยอมกระดิกเลยตอนนี้ เดี๋ยวรอดูเขาต้องออกแน่ๆแหละ เพื่อไม่เสียเวลานะเดี๋ยวผม เอาแค่นี้ตี นะครับตีไปด้วยเฮ้ยนะเอาแล้วนะท่านผู้ชมนะวิ่งนะปึ๊ดแล้วนะครับออกไปแล้วท่านผู้ชมออกแล้ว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 ครับท่านผู้ชมออกแล้วนะออกแล้วออกแล้ว ท่านผู้ชมออกแล้วไม่รู้ใหญ่เปล่านะ แต่คุดแรงมากมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ มาแล้วลู่น้ำมาแล้วนะครับ ลู่น้ำมาแล้วโอ้ยปากใหญ่มาก ท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมาลองกันดูไม่รู้ปลาอะไรละ โอ้ยปากใหญ่มากเลย โอ้โห ติดลึกหรือเปล่าไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ ปากใหญ่มาก ติดไม่ลึกด้วย ชิบหายแล้ว ติดไม่ลึกด้วย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วหลุดไหมหลุดไหม ท่านผู้ชม ขึ้นมาแล้วเนี่ยไอตัวคุด ท่านผู้ชมดู ไซส์มัน โอ้โห นี่แหละครับ มันกัดแรงมันคุดเมื่อกี้ โอ้โห ท่านผู้ชมดูเลย นะ โอ้โหใหญ่มาก นี่เลยนะตัวนี้ที่คุดนะครับ นี่นะฮะ นะมันคุดมันกัดแรงมากเลยนะครับนี่เลยนะครับ เดี๋ยว นานไหมนะเอาไว้เป็นแนวทางของเพื่อนๆนะครับ เมื่อกี้ 4:56 ใช่ไหมฮะ ไม่นานนะครับไม่นานนะ 5:01 นะครับ ไม่นานไม่นานนะครับผม โอ้ ไซส์ big boss ผมบอกนะผมลักษณะ มันกัดเนี่ยนะครับแล้วก็น้ำหนักมันเนี่ยนะครับ big boss จริงๆโอ้โหนี่ผม คิดว่าผมลืมเอา gripper ลงไปเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ใหญ่มาก โอ้โห ตัวนี้ โอ้กัดแน่นๆเลยนะผู้ชมนะ ครับติดเบ็ดตัวล่างด้วย ครับ ใหญ่บอกแล้วมีโลกว่าแน่ๆตัวนี้ มีโลกว่าแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมปลดก่อน ติดเบ็ดตัวเดียวนะฮะ โอ้โห เห็นไหมฮะนี่ คือถ้า มันติดถ้ามันคุดนะครับผมนี่เจอบ่อยนะถ้ามันคุดเนี่ยนะครับ ให้เรา โอ้โห ตัวเบ็ดหายไปไหนเดี๋ยวเบ็ดออกก่อนโอ้นี่นะผู้ชม ดูมันดิ้นนะนี่เบ็ดเข้านี่ผมเลยนะฮะ นี่นะแต่ดีไม่เข้านะครับ นี่เกาะเลยนะครับ อันตรายมากเบ็ดสองทาเบ็ดสองตัวเนี่ยนะครับ โอ้ท่านผู้ชม ไซส์ big boss จริงๆตัวนี้ ฮะ โอ้โหท่านผู้ชมนะ ใหญ่จริงๆ นี่นะครับ ใหญ่มากนะท่านผู้ชมตัวนี้ไซส์นี้ โอ้โหมันกัดแน่นๆกัดเนี่ยมันกัดปุ๊บเนี่ยนะครับผม ได้แต่ตั้งคันอย่างเดียวมันดึงเบรกออกแล้วมันก็มุดไปเลยนะครับผม เห็นไหมท่านผู้ชมนะ คือหลายๆครั้งเนี่ยที่ผมได้เนี่ยนะครับผมก็จะ ถ้ามันคุดเนี่ยนะครับผมก็ลองดึงดูก่อนถ้ามันรู้สึกว่า มันมาบ้างนะครับเราก็จะค่อยๆดึงนะครับผมไม่กระชากนะครับ แต่ว่าถ้ามันเมื่อกี้มันแน่นเลยมันมุดลึกนะฮะมุดลึกเลยไม่แน่นสนิทเลยนะครับก็เปิดเบรกไว้นะครับแล้วรอเลยนะครับ อย่าไปดึงมันนะเพราะว่าโอกาส ออกจากปากก่อน โอกาสที่มันจะขาดจะหลุดนี่มีเยอะมากเพราะว่าน้ำหนักเขาตัวเขาใหญ่นะครับผม นะท่านผู้ชม โอ้โหตัวนี้ มันเริ่มเลยนะครับผม นี่ครับ ดูความยาวนะจากคางผมลงไปเนี่ยนะครับเลยเอวผมไปเลยนะครับ ท่านผู้ชม ใหญ่มากนะครับใหญ่มากตัวนี้ กัดเนี่ยนะกัดปั๊บนะครับรู้เลยว่าหนักแน่นมากนะครับแล้วก็พอวัดเนี่ยโอ้โหอย่างกับติดตอเลยนะครับ พอติดตอเนี่ยเขารู้ว่าเขาเป็นอันตรายเขาโดนเบ็ดเนี่ยเขามุดครับ เขาสะบัดหางมุดลงที่โคลนแบบอย่างแน่นเลยนะครับแล้วผมเห็นจากวงน้ำที่มันขึ้นมาเนี่ยนะครับวงน้ำของ เจ้าตัวเนี้ยนะครับ มันขึ้นมามันใหญ่มากนะครับเพราะนั้นเราจากน้ำหนักเรารู้เลยว่ามันใหญ่แน่ๆนะครับเพราะนั้นเราก็เอาชัวร์ไม่ดึงดีกว่านะครับผมทำอย่างผมเลยนะครับ ถึงมีเบ็ดคันเดียวก็ช่างนะฮะรอดีกว่านะครับรอดีกว่าเพราะว่าน้ำหนักมันใหญ่แน่ๆนะครับ ใส่บึ้มเลยตัวนี้นะครับใหญ่มาก เหนื่อยเลยท่านผู้ชมเหนื่อยเดินขึ้นเดินลงเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาไล่กันต่อนะเมื่อกี้โอ้โหได้ไซส์ big boss ไปเลยนะครับผมเดี๋ยวดูว่ามันจะมีไซส์ big boss บีอีกหรือไม่นะครับผมนะครับมันมีแน่แหละมันจะกัดหรือเปล่านะครับผมมาเดี๋ยวลองไล่กันดูนะ ครับผมแหมเมื่อกี้นะช็อตเมื่อกี้ สนุกเลยนะครับผม เปิดเบรกพอออกจากรูคุดเนี่ยวิ่งวีดเลยนะครับผม มาเดี๋ยวไล่กันต่อนะ ขึ้นนะครับขึ้นนะ ขึ้นนะครับขึ้น2ทีเลยนะครับลงทันไหมลงทันไหม ลงทันไหม เอาละท่านผู้ชมมาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหหลุด โอ้โห โอ้โหแรงด้วย แม่ท่านผู้ชม โอ้โหตัวนี้เป็น เดี๋ยว ผมไม่อยากจะบอกว่าตัวไซส์เป็นโลเลยนะครับท่านผู้ชม ดูเบรกออกนะฮะ เบรกออกเลยท่านผู้ชม โอ้โห แหมวะ โอ้เสียดายจังเลยนะผมว่ามันคือถ้าตัวเล็กเนี่ยเราจะเฉยๆนะ <laughs> มันไซส์ใหญ่มากๆมีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะตรงนี้ นะเดี๋ยวลอง แหมเมื่อกี้มันผมหยุดนะหยุดแล้วมันกัดจังหวะตกนะครับผม เดี๋ยวลองยกดู กัดไม่เต็มนะครับ เบรกออกนะท่านผู้ชมนะตัวนี้ เจ้าลูกชายนะเจ้าลูกชายทำธุระเสร็จรีบดิ่งมาเลย เมื่อตอนมาตอนแรกอ่ะมันขึ้นดีอยู่เพราะน้ำยังนิ่งตอนนี้มองไม่ค่อยเห็นแล้วแต่ขึ้นอยู่ช่วงนู้นเมื่อกี้กัดช่วงนู้นนะ เนี่ยกัดช่วงนู้นตัวที่หลุดเมื่อกี้
ตรงนู้นคือเตียง
ยังพูดยังไม่ได้เข้าไปเลยตรงนู้นอ่ะ
เดี๋ยวว่าตรงนี้ถ้าไม่กัดเดี๋ยวย้ายไปตรง แรกว่ามันจะไปนู่นหลังนิคมนู่นตอนแรกว่าจะ
นี่ไซส์บุ้มไซส์เป้งๆเลยไซส์ big boss เลยนะแต่ตัวตรงเนี้ย จะลูกชาย มาเลาะตามมานะครับเมื่อกี้โทรหาพ่อพอดี เมื่อกี้ไอ้ตัวที่ 3เนี่ยก็คือพ่อหมุนมาแล้วพ่อหยุดทำอะไรไม่รู้แล้วพ่อหมุนมามันกัดจังหวะตกจังหวะเหยื่อหยุดอะ คันเบ็ดพ่อลืมมา คัน เฮ้ยอะไรปลาอะไรวะ
ปลา
เฮ้ยปลาป่ะทีม
หรือว่าคุด
เฮ้ยเพราะว่าใช่ว่ะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย อะไรอ่ะ
หลุดเหรอ
เออ ทอยกตึ๊บเลยปลาป่ะวะ คุดจะดิเพราะว่าคุดว่ะเมื่อกี้มันดึงสวนไปเลยอ่ะ
อืม คุดเราคุดแล้วน่าจะ
เออคุดแล้วหลุดเฮ้ย ท่านผู้ชม นี่ ยกอยู่สวนมือปุ๊บลงไปเลย โอ้ปลานะครับของนี่มันร้ายมากนะ
ไม่รู้คนจริงเหรอ
ตรงนี้ไม่ชนนะลูกพ่อตีหลายทีเลยนะ ตรงนี้ไม่ชนนะ ติดอะไรมา อ๋อกิ่งไม้ ดูครับท่านผู้ชม โอ้โหเมื่อกี้กัดอีกแล้วนะกัด นะครับ ใช้กระดี่เล็กนะกัด กระดี่ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับผมกระดี่ใหญ่กว่ากระดี่ปลากระพงนิดเดียวนะครับผมแล้วกัดนะครับกัดแล้วทีเนี้ย มันคุดนะครับแล้วผมเนี่ยนะครับไป กล้องเนี่ยนะครับดันไปมือไปโดนโหมดถ่ายภาพนิ่งนะครับผมก็เลยกลายเป็นถ่ายภาพนิ่งซ้อนๆกันก็เลยไม่ได้วิดีโอช็อตนั้นนะครับ แต่ว่านี่นะครับผมนี่ แล้ว ผมก็เปิดเบรกไว้เนี่ยนะครับผม อันนี้ร่วม10 นาทีแล้วนะไม่ออกนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเอาชัวร์นะผมจะไม่ดึงนะผมจะรออย่างเงี้ยนะครับรอดูครับดูว่าเขาจะออกมาหรือเปล่านะครับผม นะครับตัวนี้ก็กัดแรงพอสมควรนะผมว่าก็น่าจะมีไซส์น้องๆโลเนี่ยมีแน่ๆนะครับตัวนี้ นะถือว่ากัดแรงนะครับ แล้วผมวัดเนี่ยวัดแน่นๆเลยนะครับวัดแน่นๆแล้วดึงเบรกออกเลยนะครับผม นะเดี๋ยวมาลุ้นช่วยกันนะครับนะเนี่ยครับผม ไอตัวใหญ่นะไอตัวใหญ่ที่คุดตัวแรกตรงนู้นนะตรงนี้ทีนี้มาตรงนี้นะครับผม เนี่ยอันนี้10 นาทียังไม่ออกนะครับเนี่ยนะครับไม่รู้ว่ามันจะออกตอนไหนนะเดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นรอช่วยกันนะครับ ไอตัวแรกเนี่ยแป๊บเดียวออกนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับตัวนี้ นานแล้วยังไม่ออกนะฮะ ไม่เป็นไรครับยังไงเขาต้อง ขึ้นมาหายใจแน่ๆละเดี๋ยวค่อยดูกันตอนนั้นนะครับผม เสียดายนะมัน ช็อตภาพสวยๆเนี่ยผม ดันไปกดโหมดถ่ายภาพนิ่งไว้นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมารอดูนะครับรอดูเขาจะออกตอนไหนนะครับผมแล้วเบ็ดเล็กด้วยเนี่ยมันลุ้นกันตอนนี้นะครับเบ็ดเล็กด้วยสำคัญนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวเบ็ดนะ เบ็ดที่ผมใช้เป็นเบ็ดตัว เป็นตัวนี้ เนี่ยครับกระดี่เหล็กจะเป็นนี่เลยครับตัวนี้นะครับดูเบ็ดเนี่ยฮะเนี่ยเทียบเล็บผมนะ เห็นไหมออกแล้วท่านผู้ชมออกแล้ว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 โอ้ย ออกแล้วออกแล้วออกแล้วชมอยู่ไหม อยู่นะอยู่นะอยู่ ออกแล้วนะครับ โอ้ยเบ็ดตัวเล็กด้วยนะเดี๋ยวมาลุ้นช่วยกันนะช่วยลุ้นกับผมนะท่านผู้ชมนะ หลุดไม่ว่ากันนะเบ็ดตัวนิดเดียว เบ็ดตัวเล็กครับ เล่นให้นิ่มที่สุดนะครับเบ็ดตัวนิดเดียวเองนะครับ โอ้ยนะครับ เบ็ดตัวเล็กด้วยนะครับผม เดี๋ยวนะผมใช้ gripper ดีกว่า นะท่านผู้ชมนะ ไม่เห็นปากด้วยนะครับ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ปากไปซ่อนด้วย ปากไปซ่อนท่านผู้ชม ฉลาดจริง ปากไปซ่อนไว้ ยังไม่เข้านะครับ ยังไม่เข้าปากนะครับ ผู้ชมมันไม่อ้าปากเลยอะ เอาละเข้าแล้วนะครับ ยก เอาละ ท่านผู้ชม นี่เลยดูกระดีดูนะดูเบ็ดตัวนิดเดียวนะครับผมนี่ นะครับ เนี่ยนะครับ ติดเนี่ยที่ผมบอกว่าผมเป็นห่วงตัวเบ็ดนะว่าเบ็ดตัวเล็กมากนะครับ ในเบ็ดตัวเล็กมากเลยนะครับผมมันติดตัวเดียวด้วยนะครับเนี่ยนะผมถึงไม่ปั๊มมากนะครับ นะท่านผู้ชม โอ้ตัวนี้ก็โลนะครับ โลได้เลยตัวนี้ แต่ผลของผมใช้กระดี่ตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวเราปลดก่อนนะครับ ดูตัวนี้นะครับนี่ โลนะครับโลผมว่ามีโล2แน่ๆนะตัวนี้นะครับ เนี่ยท่านผู้ชม ใหญ่นะหรือใหญ่แน่นกัดแน่นแน่นกัดแน่นๆเลยนะครับผมแล้วคุดด้วยนะครับ โอ้เสียดายผมได้ไปดันไป ภาพช็อตที่ผม บันทึกวิดีโอไว้เนี่ยนะผมไปโดนไปดันไปกดโหมดของถ่ายภาพนิ่งนะครับถ่ายภาพ ต่อเนื่องนะครับผมก็เลยไม่ได้วิดีโอเลยนะเดี๋ยวผมยังไงผมจะลองไป ดูก่อนนะว่าได้วิดีโอหรือไม่นะครับเดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวค่อยไปตรวจดูวิดีโออีกทีหนึ่ง บิ๊กบอสเลยนะผู้ชมนะ วัดเน้นๆนะกัดแรงๆวัดเน้นๆนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวลองไล่กันดูต่อพอยังพอมีเวลานะครับ เนี่ยดูท่านผู้ชมเบ็ดตัวนิดเดียวนะครับ กระดี่7 กรัมนะครับผม นะแต่ทรงมันได้นะครับทรงแล้วสีมันได้นะก็เลย นะเลือกใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็แต่ เบ็ดเล็กไปนิดนึง กัดกลางคลองเลยนะครับเมื่อกี้ เหยื่อตัวเล็กเนี่ยเวลาลงน้ำนะเขาปลาไม่ตกใจดีนะครับลงเบาลง เบาๆน้ำมันไม่แรงเนี่ยปลามันก็จะไม่ค่อยตกใจ นะครับแล้วก็ เวลาสั่นมาเนี่ยมันจะสั่นถี่นะครับพอสั่นถี่เนี่ยมันก็จะทำให้ ไปจุดสังเกตของปลาได้ง่ายนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดู ผลรวมปลานะครับ ได้3ตัวนะ3ตัวแต่ว่ามีไซส์บิ๊กๆทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่เลยเดี๋ยวผมเทให้ดูนะ โอ้โห ตายตัวหนึ่งนะครับตัวนี้มันโดนทับนะมันโดนอะไรอีก เนี่ย โอ้โหด้วยตัวใหญ่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปก็ คลุกเกลือเผาเลยนะครับผม นี่นะไซส์นี้ไอตัวเนี้ยนะครับโอ้โหอย่างมันมากนะฮะ กัดนี่ไอตัวเนี้ยตัวนี้คุดนะครับคุด แล้วก็ตัวนี้ก็คุดนะครับไอตัวนี้ตัวแรกนะครับ นี่ตัวนี้ไซส์นะครับน่าจะ เดี๋ยวลองไปชั่งดูนะ น่าจะ เนี่ยตัวนี้นะครับน่าจะสักโลครึ่งได้มั้งครับผมประมาณนะครับนะเพราะว่าตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เกินโลแน่ๆนะครับ นะครับตัวนี้ก็สัก ย่อมลงมาหน่อยนะตัวนี้ตายนะมันโดนทับนะ ครับผม นี่นะครับผม อ่ะใหญ่ๆเลยกัดแน่นๆนะครับ ครับผมก็วันนี้ Peeoud ก็ นะครับก็เดี๋ยวเราลากันไปตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว มีโอกาสนะถ้ามีโอกาสนะ มีโอกาสจะมาซ้ำนะครับจะมาซ้ำเนี่ยหมายสวยๆเนี่ยนะครับ เนี่ยจะมาซ้ำเลยนะครับผมหนูแล้วตรงนี้เยอะเลยนะครับผมกว้างเลยนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ก็นะครับ ลากันไปตรงนี้เลยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่อง Peeoud ไว้นะครับผมแล้วเดี๋ยว Peeoud จะ มีโอกาสเนี่ย Peeoud จะออก ตระเวนตามคลองตามบ่อนะครับผมแล้ว ถ้าเจอช็อตสวยๆนะครับหมายสวยๆตรงไหนเนี่ยนะครับ Peeoud จะลองตกดูนะครับผมเผื่ออาจจะได้ปลานะครับ สวยๆนะครับแบบนี้นะครับผมมาให้ เพื่อนๆน้องๆนะครับพี่ๆนะครับได้ชมกันนะครับเพลินๆนะครับผมโอเคกดติดตามช่อง Peeoud ด้วยนะครับผมวันนี้ ลากันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ